ประหยัดค่าใช้จ่ายนะครับการเลี้ยงไก่ไข่ นะครับไม่ว่าจะเป็น Rhode Island Red นะครับ Australorp นะครับหรือว่า Light Success นะครับไม่ต้องห่วงนะครับบอกเลยนะครับเลี้ยงง่ายง่ายยิ่งกว่าไก่บ้านซะอีกนะครับผม เนี่ย ไข่ก็ไข่ดีนะครับไข่ดีแน่นอนนะครับผมตัวใหญ่แข็งแรง ดูแม่ไก่พันไข่นะครับ Rhode Island Red ก็เลี้ยงไก่ เลี้ยงลูกได้ดีมากเลยนะครับ เป็นลักษณะเดียวกับเรื่องของไก่ธรรมชาติครับดูเขาก็สอนลูกให้คุยเขี่ยหากิน แบบกินเศษอาหารกินเศษตามพื้นนะครับ อันนี้ก็คือเป็นไข่อัตล็อกนะครับให้เขามาฟักด้วย นะเขาสอนลูกได้ดีเลยนะครับ